ท่านประธานที่เคารพ ผมนายกูเฮง ยะวอหะซัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดนราธิวาส พรรคประชาชาติ
เดี๋ยวตอนเย็นอีกที
วันนี้ผมได้ร่วมอภิปรายเรื่องพรบงบประมาณรายจ่าย ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ เท่าที่ได้ฟังท่านสมาชิกได้อภิปรายเมื่อเช้านี้จนถึงเวลานี้หลายๆท่านบอกว่าพรบงบประมาณรายจ่ายตัวนี้เนี่ยหมิ่นเหม่ ขัดกับกฎหมาย ขัดกับรัฐธรรมนูญ ทำไมถึงเข้ามาพิจารณาที่สภาแห่งนี้ได้ อันนี้ผม จะขอกล่าวถึง เกี่ยวกับงบประมาณตัวนี้ ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องงบประมาณ ผมเป็นสสมุสลิมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นับถือศาสนาอิสลาม ศาสนาผม สอนให้ คนมุสลิมทุกคนไม่ว่าประเทศไทยหรือทั่วโลก ต้องเชื่อฟังผู้นำ ผมขอยกตัวอย่าง ในกรณี โควิด -19 กำลังระบาด เมื่อ2 เดือนที่แล้วนี่ ท่านผู้นำทางศาสนาอิสลามของผม ของชาวไทยทุกคน ท่านอาซิสพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี ได้ออกมาขอร้อง ให้พวกเราสสหรือว่าชาวบ้านที่เป็นมุสลิมทุกท่านเนี่ย ไม่ให้ไปละหมาดที่มัสยิด พวกท่านไม่รู้หรอกครับว่าคำพูดแค่นี้ของท่านจุฬา มันกระทบความรู้สึกของคนมุสลิมไม่เฉพาะ3จังหวัด แต่ทั่วประเทศ ผมเชื่อว่าท่านจุฬาเองก็กังวลกลัวจะมี feedback กลับมาที่รุนแรงเพราะว่าการไม่ให้คนอิสลามไปละหมาดในมัสยิดนี่เหมือนท่านไปปิด บ้าน ของพระเจ้าที่เรานับถือคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกสั้นๆว่าอัลลอฮฺ การที่ไม่ให้พวกเราไปทำ ศาสนกิจในบ้านของอัลลอฮ์นี่ เป็นความคิดที่กล้าหาญมากที่ท่านกล้าตัดสินใจ แต่ถามว่าทำไมวันนี้คนมุสลิมไม่ว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือทั่วประเทศ ไม่ได้โกรธท่าน และยอมรับในคำตัดสินของท่าน เพราะเรารู้ว่า ท่านตัดสินใจด้วยความลำบากใจสุดๆแต่ท่านอยู่บนหลักการและความมีเหตุผล ซึ่งทำให้ทุกคนยอมรับได้ และกลับมาที่ผู้นำของเราในสภาทรงเกียรติแห่งนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีครับ ขอเรียนท่านผ่านท่านประธานสภา วันนี้งบที่เราใช้ในการแก้ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราใช้ไปหลายแสนล้านบาทแล้วครับ เอาพูดกันง่ายๆก็คือวันนี้ถ้าเอาเงินนี้ไปแจก หลังละล้านเนี่ยเหมือนที่ท่านให้หัวละ 5,000 วันนี้สามารถเงินนี้สามารถแจกได้หลังละล้านนี่เงินยังเหลือครับ เอามาใช้ทำอย่างอื่นได้อีก แล้ววันนี้ผมจะเปรียบเทียบท่านว่า เพราะอะไรท่านถึงไม่ได้ใจ กับคน3จังหวัด ท่านไม่ได้อยู่ในใจของคน3จังหวัดจนถึงวันนี้ เพราะว่าท่านเทแต่งบประมาณ ท่านไม่ได้เทใจในการแก้ปัญหาของคน3จังหวัด และพรบฉบับนี้ผมจะอธิบายให้ท่านฟังเลยนะครับท่านตัดหลายสิ่งหลายอย่าง เหมือนเป็นตอกย้ำซ้ำเติมว่าท่านกำลังรังแกพี่น้องผม ในจังหวัดนราธิวาส ท่านก็รู้ดีนะครับจังหวัดของผมนี่ ส่วนใหญ่เป็นมุสลิม ตอนนี้เป็นจังหวัดที่จนที่สุดของประเทศไทยหรือว่าของโลกผมก็ไม่แน่ใจแล้วตอนนี้ ถ้าเราพรบฉบับนี้ออกมาอาจจะทำว่าจังหวัดผมนี่เป็น จังหวัดที่มีการศึกษาต่ำที่สุด ของประเทศอาจจะติดของโลกด้วยซ้ำ ถ้าพรบนี้ผ่านขึ้นมาในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้เราเพิ่งประชุมในห้องสุริยันแห่งนี้ยังไม่ถึง2 อาทิตย์ครับ เรากำลังจะทำให้สถานที่แห่งนี้มัวหมอง กับพรบฉบับนี้หรือเปล่า วันนี้ผมขอยกคำพูดของท่านนายกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หลายๆ ครั้งเวลาเรามาประชุมที่นี่ท่านชอบอ้างว่า เราต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ผมขอยกตัวอย่างสสกมลศักดิ์ที่นั่งข้างๆผมเนี่ย อภิปรายท่านท่านก็บอกว่า คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องคิดเรื่องกฎหมายไว้ก่อน ต้องคิดถึงความถูกต้อง และผมย้อนถามท่านนายกสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ว่า ถ้าท่านอ้างเรื่องกฎหมายเรื่องความถูกต้องมันต้องอยู่บนหลักการและความเสมอภาคเท่าเทียมกันเป็นหลักนิติธรรม วันนี้ คดีของอับดุลลอฮ์อิซอมูซอนี่ผมยังไม่รู้เลยฮะทั้งๆเป็นลูกน้องท่านเป็นคนกระทำ ไม่มีการแถลงข่าวไม่มีการดำเนินคดีไม่มีการเยียวยาเลยทั้งยังไม่มีใครทราบเลยทั้งเป็น ความลับดำมืดจนถึงวันนี้ และอีกอย่างอีกคดีหนึ่งซ้ำร้ายกว่านั้นนะท่าน ในเขตของผมเองนี่เขาตาเว3 ศพ ลูกน้องท่านน่ะ จับเขาคุกเข่ายิงหัว วิสามันเขาเพื่อทำลายหลักฐาน วันนี้ก็ยังเป็นปริศนา และท่านบอกว่าวันนี้กฎหมายที่ท่านใช้ หรือว่าท่านแยกไม่ออกที่ท่านใช้นี่คืออำนาจหรือกฎหมายกันแน่ แล้ววันนี้ท่านก็พูดอีก เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในสภาเนี่ยท่านบอกว่า เราไม่อยากให้แบ่งสีแบ่งพรรค ยิ่งในสถานการณ์โควิดเราอยากให้ร่วมมือกันเนี่ยผมบอกเลยท่านไม่ได้ติดตามพวกเราเลยผมใช้คำว่าพวกเรานะครับ ผมยกหนังสือเล่มนี้ให้ท่านดูตั้งแต่ขอหารือวันแรกครับในสภาแห่งนี้ แล้วคำนิยมด้านในนี่ท่านหัวหน้าผมหัวหน้าพรรคผมเองเป็นคนเขียน แล้วเราร่วมมือกันทำนี่ครับไม่ใช่เฉพาะพรรคผม ท่านอาดีลันผมขอเอ่ยนามท่านนิดนึงท่านอาดีลันอาลีสฮอ พรรคประชารัฐของท่านนี่แหละ แพทย์หญิงเพชรดาวตุมีนา ก็พรรคร่วมรัฐบาลท่านอันวาสารและพรรคประชาธิปัตย์และพวกผมพรรคประชาชาติทั้งหมดหัวหน้าพรรคผมนี่ ย้ำเลยนะครับว่าเราต้องร่วมมือกันแก้ปัญหาเรื่องนี้แต่ท่านยังบอกอีกในสภาสัปดาห์ที่แล้วบอก เราต้องร่วมมือกันอย่าแบ่งสีแบ่งพรรคใครล่ะครับวันนี้ ท่านน่ะไม่ติดตามข่าวคราวเลย เราพยายามประสาน ทั้งต่างประเทศในประเทศ ระหว่างหน่วยงานรัฐกับหน่วยงานรัฐบาลให้ทำงานด้วยกันได้ แต่ท่านก็ยังมองพวกเราเป็นอย่างนี้ ผมไม่อยากให้ท่านมาอคติเรื่องนี้เรายินดีช่วยครับแต่ท่านยังอคติกับคน3จังหวัดอยู่ ท่านลองอ่านเนี่ยหนังสือฉบับนี้เราผ่านไปถึงสบค ซึ่งท่านก็เป็นประธานเองท่านยังไม่รู้อะไรเลยจนถึงวันนี้ท่านไม่ได้อ่านไม่ได้ติดตามเลย แล้ววันนี้ผมจะบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ ในบ้านผมเนี่ย หลายๆอย่างหรือว่าเป็นเรื่อง Fit to Travel ท่านก็ไม่ยอมผ่อนปรนให้ ท่านทราบไหมครับว่า 2-3 เดือนที่เขาอยู่ฝั่งมาเลเซียวันนี้ต้องเก็บก้นบุหรี่บนถนนมาสูบ ต้องซื้อกล้วยกินแทนข้าวเพราะมีเงินจะกลับบ้าน ท่านก็อ้างเรื่องกฎหมายเลยครับ และที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดเมื่อวานนี้ครับท่านดูหรือเปล่าครับที่อำเภอนาทวี ผมอยากให้ขึ้นรูปจริงๆให้ท่านดูฮะ เด็กอายุ14 เดือน นายอำเภอท่านกำนันบอกว่านั่นนะฮะท่านดูฮะกางเกงเหลืองอายุ14 เดือน ผ่านด่านธรรมชาติมาเขาแค่ปรับ800แต่ท่านเอาเด็ก14 เดือนไปขัง ไปฝากขังเกือบ2 อาทิตย์ท่าน19 วันไม่ใช่2 อาทิตย์19 วัน ทั้งที่โทษมันแค่ปรับ800 บาทเองท่านและการมีการพูดถึงด้วยนะบอกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู ท่านไปถามนายอำเภอท่านดูที่นาทวี ทำไมท่านพูดอย่างนี้ท่านเอาคนอย่างนี้ฮะมาทำงานในพื้นที่3จังหวัด ผมบอกท่านจริงๆด้วยความเคารพนะฮะพื้นที่3จังหวัดโจรมีแค่2 คนเองไม่ใช่ประชาชนพี่น้องของผม โจรของท่านก็คือโจรชั่วกับข้าราชการเลวแค่นั้นเอง2 คนนี้เองไม่ใช่ประชาชน ท่านเข้าใจตรงนี้ท่านก็แก้ปัญหาได้ ผมขอกลับมาที่งบประมาณเรื่องตัวนี้นิดนึงนะครับว่าทำไมมันถึงทำร้ายจิตใจของ พี่น้องประชาชนบ้านผมมาก ท่านดูสิครับ ผมขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับ เรื่อง งบประมาณ ที่ตัด ในเรื่องการศึกษา ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าบ้านผมเนี่ยการศึกษาต่ำที่สุด ความยากจนต่ำที่สุดสูงที่สุด ในเรื่องความยากจน เงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายโครงการสอนเสริมภาษาไทยภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษมาลายูภาษาจีนเนี่ยท่านก็ตัด และมันแปลกกว่านั้นน่ะ ท่านไปตัดค่าใช้จ่ายโครงการพัฒนาการอ่านภาษาไทย ท่านจะให้คนบ้านผมพูดภาษาอะไรครับท่าน ไทยก็ตัดมาลายูก็ตัดจีนก็ตัด อังกฤษก็ตัดแล้วจะให้เรียนภาษาอะไรเงินแค่นิดเดียวท่านยังตัด ผมไม่เข้าใจเลยว่านี่คือจุดประสงค์อะไรของท่านกันแน่ แค่นิดเดียวอ่ะแค่นี้ท่านยังตัด ผมก็เลยถามท่านอ่ะใช่ผมพูดภาษาอะไรกับท่านถึงจะได้เข้าใจท่านไม่ให้ผมเรียนภาษาอะไรทุกอย่างเลยทั้งที่จีนกำลังจะขึ้นมาเป็นเจ้าอำนาจ จะเป็นมหาอำนาจโลกแทนอเมริกาแล้ววันนี้ เรื่องที่สองครับที่นี้อันนี้เป็นเรื่องบอบบางมาก ผมเป็นไปได้ผมไม่อยากจะแตะ เพราะว่าถ้าเป็นหัวหน้าผมนี่ ท่านอาจารย์วันนอมาทาเป็นคนพูดเรื่องนี้เนี่ยหรือว่าเป็นคนเสนอตัดเนี่ย เพราะว่าเราคงไม่มีแผ่นดินจะอยู่ครับ ผมจำได้ตอนหาเสียง มีพรรคหนึ่งบอกว่า ให้เลิกการเกณฑ์ทหารให้ลดจำนวนนายพลโอ้ อยู่กันไม่ติดเลยครับวันนั้น ดิ้นกัน รุนแรงมาก แต่มาวันนี้นี่เราไปตัดค่าใช้จ่ายในการปกป้องเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ 8,900,000 กว่าบาท ค่าใช้จ่ายการเสริมสร้างความเข้มแข็งความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ท่านไปตัดทำไมครับ ผมเป็นคนมุสลิม3จังหวัดนี่แม้แต่คิดผมยังไม่กล้าคิดกลัวจะเป็นกบฏ กลัวจะเป็นจำเลย แต่ท่านตัด ท่านรู้ไหมครับวันนี้คนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเรามันต่างกัน คนรุ่นใหม่ไม่เข้าใจเรื่องสถาบันเยอะมากเขาไม่รู้จักสถาบันเยอะมาก ท่านก็ยิ่งตัด มันก็เลยเกิดช่องว่างยิ่งเยอะขึ้นระหว่างเด็กรุ่นใหม่กับสถาบัน มันเปราะบางนะครับเรื่องนี้ท่านต้องพิจารณาให้ดีการที่ท่านจะตัดสินใจตัด และสุดท้ายกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงกลักที่เป็นพระเอกทั่วโลกยกย่อง มีท่านนายแพทย์ พยาบาลสาธารณสุขอสม.เราพิจารณาอาทิตย์ที่แล้วท่าน พิจารณาเงินเกือบ2 ล้านล้านบาทเพื่อให้ท่าน แต่ท่านเอาเศษเงินแค่นั้นน่ะไปให้กระทรวงสาธารณสุข 45,000 ล้าน นี่พระเอกตัวหลัก ของบท ได้ใช้เงินแค่นี้ฮะสสสมาชิกผู้ทรงเกียรติหลายท่านวันนั้น วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้แม้แต่ฝ่ายท่านเองอ่ะ บอกทำไมท่านทำอย่างนี้ พระเอกของเรื่องได้แค่นี้ แต่ตัวรองหรือว่าเราเปรียบเทียบเป็นหนังนะฮะถ้าเป็นตัวรองอ่ะ หรือว่าเป็นโจรผู้ร้ายยังได้เยอะกว่าพระเอกอีก นี่การแก้ปัญหาครับ วันนี้พระเอก ไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเลย ถ้าเปรียบเทียบเป็นหนังไทยนะฮะ ของเรานี่ไม่ใช่ X-Men นะถ้าต่างประเทศนี่ กระทรวงสาธารณสุขเป็น X-Men เลยฮะท่านนายแพทย์ท่านอะไรพวกนี้มากู้โลกมาช่วยโลก ให้ปลอดพ้นจากโควิด แต่ของเรานี่กลายเป็นหนังชีวิตน้ำเน่าที่สุดที่ผมเคยดูมาครับท่านประธานเวลาที่เหลือขอยกให้พรรคประชาชาติครับขอบคุณครับ